What one minute? อันนี้อะโวคาโด
กินไม่เป็น
อืม
กินไม่เป็นอะโวคาโดกินไม่เป็นครับ กินอะโวคาโดไม่เป็น เสียงฟินขำที่เป่งเลยนะครับ คือดูนะ แก้ตัวไม่ได้ถ้าแบบว่า จะต้องเป็นคู่ที่แบบโหดมากอ้าว อันนี้ no filter เหรอ
นิดหน่อย filter
ว่าจะลดน้ำหนักไม่ได้นะครับ
피우
ไม่ต้องลดเลยเดี๋ยวค่อยออกกำลังกายแทน กินนะครับ เนื่องจากว่า
You ออก
tonight
ออกกำลังกาย
tonight no ชาบูโอเค ดอนไม่ไหว จริงๆ please
그럼 tonight you want what I like it?
อืม no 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 stop it โจกึมอร่อยอร่อย ชานมไข่มุกพอ only ชานมไข่มุก two hundred percent but no sugar
two hundred percent no sugar. What? 그럼 you two hundred percent no sugar?
อืม
two hundred percent I like.
เอาหวานไง sweet sweet buy for Charlie now
If buying me clothes.
ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆสุขภาพดีร่างกายแข็งแรง คุณพ่อโหไว้ไว้ ตอนนี้ผมขาวผมครึ่งๆนะครับ half half white and black half half เยอะ ได้ Hey you can you tick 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 tick
No, no, no.
no no I want tick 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 no no I want tick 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 tick
No, no. Because because too much.
อืม too much หมดหัว <laughs> because if tick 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 don't have hair yeah
음. If tick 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 more more white.
no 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 no
찡.
no no no
찡 찡 if 아님 you if um, very 조금 I can but now too much can't. 음. Just uh, you.
ต้นปีไม่มีนะครับ ต้นปีที่แล้วมีนะครับ แล้วก็หายไปแล้วนะครับ แล้วก็ต้นปี มีนิดแล้วก็หายไปแล้วนะครับ แล้วก็กลับมามีแล้ว หลายหลายหลายอย่าง
Okay.
ไปไป open open song one time ไป open เวลาไวนะเพื่อนๆเข้าโหมดคนแก่นะอะไรวะ อืมกระทันหันกระทันหัน try try
No. You know song.
He go นี่ก็ สุดยอดไป
오! 오, สุดยอด
สุดยอดไปหล่อเลยปะ หล่อเลยปะ ได้เท่านี้แหละ
รอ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 
หล่อหล่อ โคตรหล่อดิตกใจกันไปเลยดินึกว่าหล่อมากๆแล้วไม่ได้นะ ได้แค่นั้นไปกระทันหันกระทันหันอยาก ร้อง
No, no, no.
อ้าววิทายวิทายกระทันหัน หล่อเลยดิขึ้นไปเมื่อกี้ เฮ้ยนี่ไม่นี่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอ่า
นี่นี่นี่เออ not good you know หล่อเลยอะได้แค่นั้นอ่ะปีละปีละสามคำ
อ่า
อืม เข้าใจได้
Okay, you want to uh, sixสิบสี่ครั้ง you okay? I want สิบสี่ครั้ง
เหรอ
เหรอ
ยังไงกลับไปสี่ครั้ง now you thirty one อะ
สิบสี่ครั้ง
How?
You you say before you you before January time you สิบสี่ครั้ง why now old?
เนี่ย my friend you know name Michael my best friend name Michael ศิรชัดเทียนถาวร
마이큰 마이큰
ศิรทัศน์ศิรชัด
뭐야 이거?